เลยพี่ ลุ้นกันไปนะครับลุ้นกันไปนะครับ
เอานี่ครับมาสังเกตดูครับตอนนี้
เออนี่อะไร
อ่า
เข้ามาแล้ว
แมคโครสีส้มทำงานแล้วแสดงว่าน่าจะไม่มีอะไรนะหรือว่ายังไง
สวัสดีครับพี่ยุพิน
แต่ว่าคันที่หยุดจะเป็นเบอร์สิบตอนนี้หยุดละ
สวัสดีจ้า เบอร์เขียวเพิ่มไหม
ใช่ไหม
เขียวไม่มีครับพี่ปิดครับ
อ๋อเบอร์สิบขึ้นมาละ
ปิดพอแล้วนะ
เบอร์สิบขึ้นมาจอดละขึ้นมาละ
เบอร์เขียวคืออะไร เบอร์เขียวไม่มีแล้วนะครับผมสีเขียว
อ่าเบอร์สิบ เบอร์สิบน่าจะเข้ามาพักละ
สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
นี่ฮะ
สวัสดีครับผมกำลัง เข้ามาเจอไหมครับ
บางกะปิฝนตกแล้วคุณสิริกรครับผม
ยังครับผมยัง ยังครับผมยังจ้า
ซากเหล็กควรนำไป ดี ไอ วายทำ barrier
ยังไม่เจอนะครับ
ใช้กันขอบทาง
ยังไม่เจอ
ถนนหลวงน่าจะได้จำนวนมาก
สวัสดีครับพี่เอสวัสดีครับยังไม่เจอครับพี่ยังไม่เจอ
เลยทีเดียวประหยัดงบแผ่นดินได้เยอะอ๋อครับผมอ่ะ ตอนนี้น่าจะเก็บเป็นหลักฐานก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่
อ่ะ เอาตอนนี้เรามาดูตรงโซนอ่าเบอร์
ใช่ครับเกิดขึ้นกับ
สามสิบสี่หรือสามสิบหกเนี่ย
พี่
เขากำลังเข้าไปสำรวจเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับพี่
ดูดิว่าจะเจออะไรอีกไหม ตอนนี้กำลังเข้าไปสำรวจตรงโซนดี
คิดถึง
ระหว่างโซน ดี โซน ซี ตรงที่เจอร่างนะ ตรงที่เดิมแต่ว่าความลึกประมาณลงไปประมาณสองเมตรละ
ได้ไหม
กำลังเข้าไป
ได้ทำได้แล้วก็ตอบให้
นะฮะ
ทำดีๆพี่ ได้
เอาเข้าไปสำรวจแล้วครับดู
พี่เขาถามก็ตอบแบบดีๆเลยนะ
ตรงอ่าแมคโครสี
ลุ้นกันไปครับลุ้นกันไปนะครับ
สีมิ้นนะเขียวมิ้นนะครับ อ่านี่แหละครับก็จะประมาณนี้การทำงานทั้งวันเนาะ ถ้ามีจุดไหนที่น่าสงสัยแล้วก็ทีมกู้ภัยจะลงไปสำรวจไปดู แต่ถ้าดูแล้ว
เหรอครับพี่หมู
เจอก็ต้องหยุดแล้วก็ช่วยหาวิธีนำร่างออกมา
ครับ
แต่ถ้าไม่เจอก็ทำงานต่อประมาณนี้ฮะ
ยังเลยพี่ยังไม่เจอ นี่ติดตาม
แต่ว่าตอนนี้นะเจ้าที่กู้ภัยก็ลงไปยังลงไปอยู่นะฮะยังอยู่ที่หน้างานอยู่
ครับ เขาไปถามเออว่า ที่ มีเจมอ มีครับผมมีไม่เจอไม่ได้เจอกันเลยครับผมนะ แอดหมูมาชั้นห้านะพี่นะลานจอดตรงนี้เนี่ย แอดก็อยู่ลานจอดตลอด อยู่ในลานจอดนะครับผมประมาณสองทุ่มสามทุ่มถึงจะเริ่มก็ สวัสดีครับสวัสดีทักทาย
มุมอ่ารั้วด้านโน้นนะก็
พี่ กายครับ
อ๋อเป็นเจ้าที่ทหารนะ
ยังครับ
นั่งแล้วมีโต๊ะนั่งด้วย
ร้อนๆแบบนี้
เหมือนกับรอ standby
ถ้าตกปล่อยๆแบบนี้ก็ยังดีครับแต่ว่า
เป็นจุดพักเหนื่อยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเวลาหายเหนื่อยก็ออกมาเดินสำรวจ
อยากให้พี่เขาขุดเจาะที่
ค้นหาดูการทำงานนะ
จะได้
ตามซอกตามที่แมคโครขุดขึ้นมาเนาะใช่ไหม
นี่นะ จะได้ รับจุดด้วยนะครับ
อาจจะเจอชิ้นส่วนหรือว่าเจอจุดที่น่าสงสัยอะไรประมาณนี้
เคส ตรงนี้คือ เราที่นี่นะครับ
เอาตอนนี้รอดูครับ
เคสค้นหาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
รอบเย็นก็จะเป็นการค้นหาตอนนี้ทีมกู้ภัยอยู่หน้างานนะ
ใช่พี่ชลบุรี
มาตั้งกระดานแถวหน้ากระดานหน้างานที่โซนซีที่เดิมเนาะ
ผมว่าจังหวัดไหนก็จะมีคนอยู่ดี
มาดูว่า
ส่วนเรื่อง
รอบนี้จะมีอะไรไหม
นี่จะคือ
จะเจอแบบเมื่อวานไหมนะครับ เออเอาใจช่วยเนาะขอให้เจอ
ทักทายครับทักทายทุกคน
ตอนนี้เบอร์สิบเข้ามามาพักแล้ว <laughs> อ่าฟ้าร้องมาแล้วครับ
นะครับ ตอนนี้ยังมีเขียน นะครับ ที่จิราพร มีมีมีที่มีแต่ เราไม่ไม่ถามดีกว่านะครับผมนะข้ามทักทายกันดีกว่าไม่ถามแล้วก็ไม่ตอบด้วยนะครับ มีมันมีนะครับผมนะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มีหมดเลยพี่ สามสิบกว่าวันแล้วนะ ขออนุญาตนะขออนุญาตไม่ตอบไม่ถามเลยนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเราเซนซิทีฟเรื่องนี้นะ
คุณมิวบอกว่าไม่น่าเอาไปใช้ครับ
ใช่ครับพี่พีทีใช่ครับพี่ร้อยสิบเอ็ดเคส
ถ้าไม่หลอมใหม่ก่อน กลัวมีตัวแทนมาใช่ไหม กลัวมีตัวแทน
สิบเอ็ดเคสนะครับ
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่
วิญญาณสิงอยู่ใน อ่าเน็ตนะฮะ
ไม่เป็นไรนะครับเราคุยกันแบบตรงๆอย่างนี้แหละพี่ แบบง่ายๆนะครับไม่ถามไม่ตอบดีกว่า มีเก่งมากเลยจ้าพี่ แล้ว เจ็ดสอง ก็ คนใจ กองขาขาพี่กร โอเคครับโอเคครับ
โอ้ถ้าตกแรงๆไม่แน่นะ
สวัสดีครับพี่พีนะครับผม ทักทายครับผมทักทาย
โซนโซนดีกับโซนซีอาจจะเป็นสระน้ำก็ได้นะเนี่ยนึกว่า
ครับ ครับ สวัสดีครับพี่เก่ง
ต้องหาเครื่องมาสูบน้ำออกแล้วถ้าฝนตก
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม ทำทุกคน ใช่พี่ ใช่พี่ นั่นคือเจาะพลัง สวัสดีค่ะถอดเสื้อได้จ้าพี่ ใครเนาะใครถอดเสื้อ ถอดใครถอดเนาะถอดใครถอด มันจะ มันจะไม่ได้สิครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับทักทายทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามเพียงทีโลกไกลด้วยนะครับ
อ้าวตอนนี้ กำลังเตรียมเข้าไปสำรวจ
จ้า
เห็นยืนเป็นกลุ่มละกู้ภัย อยู่ริม ทางนะริมตรงอ่าโซนโซนซีนะ ในตั้งขบวนแล้วตอนนี้เตรียมเข้าไปสำรวจนะครับเพราะว่า ตั้งแต่เช้านะครับประมาณแปดโมงครึ่งนะวันนี้ วันนี้ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับทีมแมคโครก็
พี่ทุกคนนะครับ
ทยอยเนาะลงไปหน้างาน
ครับผมครับพี่
นะครับลงไปหน้างานแล้วก็เข้าไปขุดนะฮะ
ครับ รักษาสุขภาพด้วยนะพี่นะระวังดีนะครับ
เน้นขุดลึกนะฮะ ตรงโซนซี
ไปไหนก็อย่าลืมพกร่มนะครับหรือว่า
นะครับ แล้วก็ หลายๆคันก็ทยอยเข้าไปในโซน
ครับผมลาแล้วนะครับผม
A เนาะก็ไปตักไปเกลี่ยหน้าดิน
โอ้แม่จ๋า
นะตักใส่รถดำนะครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงสายๆนะครับก็จะมีมันรู้สึกว่าจะมีเจ้าที่มาเก็บหลักฐานนะฮะ
ยอนะครับตอนนี้
เก็บหลักฐานปล่องลิฟต์ใช่ไหมในโซน A
ครับพี่
นะแล้วก็
จ้าจ้า ครับพี่
การค้นหา ก็ การทำงานวันนี้ก็เป็นการทำงานสลับการค้นหา
พี่ทุกคนนะครับ
นะครับเหมือนเดิม นะแต่ว่ายังยังไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
ซ้ายนะจ๊ะครับ พี่ขอบคุณมากครับ
ยังไม่มีหรือข้อมูลนะ นะไม่มีอ่าเคสดำนะฮะยังหาอยู่ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะตามหาอีกอันเนี่ยตอนนี้กำลังตั้งลำละทีมกู้ภัยตอนนี้ รอให้สีส้มนี่หยุดน่าจะเข้าไปค้นหา
ตรวจ ต้องขอบ รักฝนตกไหมไม่ตกครับพี่รักไม่ตกครับพี่ ได้ทางหลวงแล้ว กำลังใจ
คุณสมนึกดูจากคลิปผู้ว่าตรงหลุมโซน
คิด ครับพี่
บี ถึงพื้นห้อง
ก็นคร
ชั้นใต้ดินแล้วแมคโครสีส้ม อยู่บนพื้นคอนกรีตอ๋อเหรอฮะ
นครสวรรค์ ฝนลง ลงครับ แต่ไปดูลง ช้าตก
ของชั้นใต้ดินทำการขุด
นะครับผม
ขยายหลุมไปทางด้านหน้าอ๋อ
ไม่ไม่ตกเลยพี่ ไม่ตกเลยจ้า
ครับ
ไม่ตกเลย
เขาขุดนี่นะกำลังทำ ขยายหลุมไปด้านหน้าใช่ไหมฮะเออ
ว่าไงครับพี่ลาเต้ ยังยัง ยังยังจ้า
เอามารอดู
ปทุมธานีอ๋อเยอะ
หลังจากทีมกู้ภัยลงไปสำรวจจะเจออะไรไหมนะ
เหมือนกันเจ๊ เหมือนกันไม่ตก แดดออก
เพราะว่า ช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้แหละนะฮะ
อ๋อแดดออก ออกอยู่
หลังจากขุดไปสักพักนะตลอดทั้งวันนะ
ดีพี่
รอบเย็นก่อนเปลี่ยนกะก็
ตก
จะเป็นทีมกู้ภัยเข้าไปสำรวจเนาะ
โอ
นำตามหาอีกสิบเอ็ดคน
้ ที่ไหนฝนตกก
หน้างานเขาบอ็กว่าแปดนะ
นะครับ รักษาสุขภาพนะครับ
บางคนก็บอกว่าหกเอ้า
ไปไหนก็ระมัดระวัง
แต่ว่าอ่ะถือว่าเป็นข้อมูลหน้างานยังยังยังไม่ชัวร์นะครับแต่
ลานะครับ
ข้อมูลที่ชัวร์ก็นั่นแหละนะครับสิบเอ็ดรายตอนนี้นะที่ที่กำลังตามหาอยู่
เอ่ อพี่ลาเต้ครับพี่ลาเต้เบื่อก็ไม่ เบื่อก็ได้นะพี่นะเบื่อก็ได้แต่ว่า คิดอยู่ในใจนะพี่ไม่ต้องพิมพ์นะไม่ต้องพิมพ์นะพี่ ไม่ต้องพิมพ์นะพี่ ค่อยๆครับผม คิดอยู่ในใจพี่นะ เผื่อก็คิดไว้ในใจนะครับผมไม่ต้องพิมพ์นะครับผมใช่แล้ว ภาษาสองมาดูแลกันเองครับผมใช่ใช่
สวัสดีค่ะแอดและทุกท่านนะครับ คุณ พลบูลคุณ
นะครับพี่พี่ลาเต้นะฮะ
แอนแอน อ่านไม่ออกขอไป
เบื่อก็พิมพ์ได้แต่ว่าพวก
ถ้าตกรถลง
ที่มัน
ลงไม่ได้ค่ะแอดเอาถ้าตกรถลงไม่จะลงไม่ได้อ๋อนะฮะ
เกี่ยวกับพวกนี้อย่าอย่าอย่าพิมพ์เข้ามานะพี่นะ มันจะ
ยังไงฮะ
เสี่ยงนะพี่นะ
แต่หลุมลึกแล้วเนี่ย
สุ่มเสี่ยงนะไม่ดีไม่ดีนะ
ดูเขียวมิ้นคันอะไรเนี่ยเบอร์อะไรเบอร์สามเก้าเหรอ
เรามาให้กำลังใจกันดีกว่านะครับ
เนี่ยตรงเนี้ย มิดล้อแล้วอ่ะมิดล้อแมคโครไปแล้วตอนเนี้ย เออ
เอ่
ที่เขียวมิ้นน่ะสองคันเนี่ยเห็นไหม
อ อ่า
มิดล้อแมคโครไปแล้วอ่ะลึกละตอนเนี้ยโซนเนี้ย
นี่ใช่เวลา สามสอง
เออเบอร์อะไรเบอร์สามเก้าใช่ไหม
โอเคค่ะน้องปอน
เออเนี่ยเบอร์สามเก้าเนี่ยตรงเนี้ย
รถของเราดีๆนะจ๊ะหนู
จะเป็นหลุมแล้วเห็นไหมฮะ
อ๋อดารา
เป็นหลุมเป็นอันนี้เขาเรียกว่าปล่องลิฟต์
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เป็นโซนปล่องลิฟต์นะเมื่อเมื่อกลางวันก็ม
รถสวดมนต์กำลังสวดมนต์โอเค
ีทีมพิสูจน์หลักฐานเข้ามาลงมาดู นะฮะ
สวัสดีจ้าสวัสดีที่ไหน
เป็นหลุมนะเป็นหลุม
รถรถคันรถคันสีส้มนะทุกคนนะครับผมนะ
นี่ฮะเป็นหลุมหลุมลึกเลย
รถคันสีส้มนะครับ
เมื่อกี้ก็เบอร์สามเก้าก็ตักทยอยตักดินข้างล่างขึ้นมานะ
เบอร์ยี่สิบเจ็ดพี่นะยี่สิบเจ็ด
สภาพดินก็
ตรงข้างล่าง
จะเป็นทรายอย่างที่เห็นเห็นไหมฮะ
ดูทรงน่าจะ
ทรายสี ออกเหลืองๆฮะตรงล้อซุ้มแมคโครเบอร์สามเก้าอ่ะ
ดูทรงแล้วน่าจะที่เอ่อชั้นล่างนะครับผมตรงเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะ ทางสีส้มนะพี่นะ มาแล้วจ้า ฝนตก อยู่ค่ะ อยู่ค่ะจากสงขลาสวัสดีครับพี่อัญชลีสวัสดีครับผมทักทายพี่ทักทายนะครับ สวัสดีครับวันนี้ มีได้กลับบ้านไหม
สวัสดีรอบเย็นจ้าทุกคนช่องมานาสวัสดีครับแม่แจ๋วครับ
วันนี้ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยนะครับพี่
สวัสดีรอบเย็นครับ
วันนี้ยังไม่มีนะพี่นะ ชั้นใต้ดินมี
สวัสดีค่ะแอสมัยนะครับที่
นะ ครับ
อันติ
อืมยังไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่มีอัปเดต
อันจี้ใช่ไหมอันอะไรนะเนี่ยอ่านอ่านไม่ออก
มีสีอะไร สามสี
ฝนตกแรงมาก
ทักทายนะครับทักทายนะครับ
แรงนานมากครับรับชมจากระยองชัดมาก
ทักทายพี่ๆนะครับ
อ๋อระยองฝนตกโอ้แสดงว่าฝนไประยองครับตอนเนี้ย <laughs> เมื่อกี้จตุจักรก็ฟ้าร้องอยู่ เออ
รอรอรอ
น่าจะไม่มาล่ะฝนตอนนี้ดูแล้ว
มันจะไม่มีแล้วแหละ มันจะไม่มี
อาจารย์คมอ่านว่าอกอกนิอกนิดใช่ไหมฮะอาจารย์คม
เอา
เออ
เออ
ต้องให้เจ้าของช่องเขาบอกนะ
เออ
ต้องให้เจ้าของเม้นเขาบอกนะชื่ออะไร แม่นกนะฮะ
เออ
สวัสดีทุกท่านทุกคนทุกท่านครับแม่นกอ่าอาจารย์คมนะฮะ อ้าวตอนนี้ทุกคนพิมพ์ได้หมดนะฮะ <laughs> ฝากกดติดตามช่องมานาสตอรี่ด้วยนะครับ
อ่า
ช่วงเย็นเจอร่างหรือยังคะนครปฐมร้อนมาก
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทักทายพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ
คุณวินิต
ทักทายสวัสดีครับพี่
ยังครับผมนะเนี่ยตอนนี้กู้ภัยกำลังยืนรออยู่
นี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมทักทายครับผมทักทายพี่ๆทุกคนนะครับ
น่าจะมีการเข้าไปค้นหารอดูนะว่าจะยังไง
ทักทายจ้าทักทายจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับผม ที่ครับ นี้ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณชายครับผม
อากะ
อย่า
อากานิดอ๋ออากานิดใช่ไหม
ที่เรียกว่า ไหนแต่ลง
<laughs> เออ
ลงลงลงตก
ครับผม
เอาลงครับ เอาอีกแล้ว วันนี้เหรอครับวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ลาดพร้าวร้อยสิบสองฝนตก ครับพี่ปีเตอร์รักษาสุขภาพด้วยนะพี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ยังไม่เจอเลยพี่ยังไม่เจอเลยนะ วันนี้ยังไม่เจอเลยครับ
แต่โซนซีตอนนี้เป็นหลุมลงไปแล้วนะครับลึกลงไปแล้วนะ
นี่นะโซนซีตรงนี้ก็คือ
อ่าบางช่วงก็ท่วมท่วมแมคโครละท่วมหัวแมคโครละเห็นแต่แขน
เรียบร้อยนะครับ ลงไปเรียบร้อยนะ ลงไปสัก เกือบมิดอ่ะเกือบมิดอ่ะเออยี่สิบเจ็ดเลยนะ
อ่าพี่เล็กจอมทองสวัสดีครับพี่คมครับผม
สามสองสิบเจ็ด
พี่นิคมนะ
นะ
คุณสมนึกสวัสดีพี่สมัยนะครับแหมมก็ได้เอาอาจารย์คมอ๋อ
ครับพี่บอย รักสุขภาพด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
แหมมก็ได้อาจารย์คมอ๋อชื่อแหมมนะฮะคุณแหมม
สวัสดีครับพี่แค่คนคุยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทักทายทักทายครับผมทักทายพี่พี่ทักทาย
เออ เออผมก็อ่านยาก <laughs> เออ
ทักทายกันนะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับคุณแหม่มครับผม
คือ สามครับ ไหน
อักกะนิดอ๋อคุณนายแม่บอกว่าคุณนายแม่บอกว่าอักกะนิด
ที่ยังไม่เจอใครเออ ยังค่ะ ตรงนี้ยังไม่มีเลยพี่ นี่ยังไม่เจอครับ ยังไม่มีเลยพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับผมทักทาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับจะแค่ช่วยอ่านชื่อภาษาอังกฤษอ๋อครับผม
ยังเลย สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายพี่เดี๋ยว
อาจารย์คม
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะรถเยอะมาก
อาจารย์คมนะ
อันนี้ยังไม่เจอพี่ที่สาม
คิดถึงน้องช้าง
ยังไม่เจอพี่
แฝดรถถังแก้วฟ้าค่ะอ๋อ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ว่างๆมาเยี่ยมครับวันที่เจ็ดมานะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครบรอบหนึ่งขวบแก้วฟ้ารถถังโอ้รถถังครบรอบวันเกิดของน้องแฝดนะ
สวัสดีครับพี่
จัดใหญ่ครับยิ่งใหญ่อลังการ
ป้า สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับผม
งานสร้าง จะมีอะไรรอดูได้เลยนะ <laughs> วันที่เจ็ด
I N I N วีซ่า
เรียกแหม่มก็ได้ค่ะครับผมได้ครับผม คุณแหม่ม ที่ลาดพร้าวฝนตกหนัก ค่ะเพิ่งซาลงค่ะ
เอ่อ
จตุจักรตกหรือยังยังครับผมคุณวารศรียังไม่ตกครับ
แปลให้หน่อยนะผมนะ แปลให้หน่อยนะครับ พี่คนไหนแปลแปลเป็นก็แปล ที่อะไรนะ นี่ยังไม่เจอครับพี่คนเล็ก
แต่ข้างล่างรถข้างล่างรถติดหนึบนะฮะ
เอ้ยแคนดี้ยังไม่เจอนะผมนะวันนี้ยังไม่เจอนะ
<laughs> วันนี้เจ เจ มอคนเยอะมาก
อันนี้ยังไม่เจอนะครับแต่ นี่เลยนะครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนี่คือลงลงไปจุดข้างล่างนะครับ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง นี่ยอดเสียชีวิตของเรานะยอดทั้งหมดตอนนี้เป็นแปดสิบสามราย ยอดทั้งหมดแปดสิบสามรายนะครับผมนะเช็คเกี่ยวเก้าราย
เอาตอนนี้ทหารเดินออกมาแล้วนะครับ
ค้นหาสิบเอ็ดนะครับผม
มารุ้นกันว่า
สี่รายนะครับ
รอบเย็นการค้นหาจะเป็นอย่างไรนะ เนี่ยเบอร์สามเก้ากำลังเคลียร์ปล่องปล่องลิฟต์ตรงนี้
ไปไป
ตักดินใส่รถดำตอนนี้
เลย ที่ของเรา มีดาว
ใช่ครับแมคโครส้มอยู่ที่พื้นชั้นใต้ดินฮะ
ก็
สวัสดีค่ะย่าหัวร้อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับผมทักทายที่